ก๊อฟหน้าก๊อฟอีก สวย
ตายไหมหมดไหม
หมดหมดหมด อยู่ข้างบนนะดิ
Spotter เลยพี่ spotter เลย
ใช่อยู่ข้างบน
หยุดแล้วก็ spotter เลย
Engaging the enemies.
แตก
เรียบร้อยแตก เรียบร้อยแตกหนีเลยพี่เขา หนีเขาถอยเขาถอย
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Enemy down. Engaging the enemy. Enemy eliminated.
ผมเล่นได้นะพี่ดักยิงเขาได้อยู่ เขาอยู่ข้างล่างกัน
นี่มาตรงพี่ก๊อฟแล้ว
Enemy spotted!
อยู่ในบ้านนะพี่ ตรงฮอตรงฮ อ
Enemy vehicle is nearly done for.
กำลังขึ้นฮอกำลังขึ้นฮอ
ฮอ ลงโดดลง
เขาเล่น air strike เหรอ
ไม่ เขาเล่นล่างแยกพี่เขาเล่นล่างแยก
Friendly canine unit incoming.
ในบ้านสาหัส
ลงมาจ้า ลงมาจ้า มานะจ้า ลงมานะจ้า
เรียบร้อย ยิงเขาได้พี่ยิงเขาได้ยิงเขาได้เขาป่วนกับหมาอยู่นี่ไง เอาให้ตายเอาให้ตายข้างบนโอเคปั๊มต่อ
หมดหมดหมด
สวย
Reloading.
ชุบชุบพี่ชุบ10 วิ
ไม่ทันหรอก ไม่ทัน ไม่ทัน
Get the dog tags.
ชุบก่อนคนหนึ่งพี่
น่าจะทัน น่าจะทันอยู่ ทัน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 
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
Go.
ทันดิ
ทัน เห็นว่าพอดีเป๊ะ
โอ้ยังทันเว้ย เราจะอยู่นอก
Your teammate is on the revive.
พี่เอ็กแล้วผมทันไหมอ่ะผมทันของในกล่องไหม
วงโคตรไกลเลย
ทันทัน
<laughs> ทัน
ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทันอย่างนี้ไม่ทันแล้วล่ะ
โอ้โหเรื่องเก็บของไว้ต้องสืบพี่เอ็กเร็วอยู่แล้ว
The airdrop is coming.
ผมทันของในกล่องไหม
พี่อุตส่าห์ให้พี่อุตส่าห์ให้พี่อุตส่าห์ให้ก๊อฟไปเก็บ
ยังอยู่ครับผมพี่จะลงแล้วเหรอครับผมใช่ครับใช่ครับสี่ทุ่ม
อุตส่าห์ไปเก็บแถบ
สี่ทุ่มครึ่งครับ
Reloading. Cover.
อ่ะโดนแล้ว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  ฝั่งขวา อยู่ฝั่งขวา
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปกับพี่ก๊อฟสิพี่
Engaging the enemy.
นอนหมอบนอนหมอบ
ให้มันรีคูดาวใหม่
เฮ้ยข้างบนมีควันอยู่นะ
น่ะเห็นควันไหมเห็นควันบนเขาไหมเห็นควันบนเขาอะ
เห็น
Enemy spotted!
เขาตีกันอยู่นี่หว่าเขาตีกันเขาตีกัน
โดนกับดักอ่ะ
ตีกัน
เฮ้ยมีทนายเล็งมาบอส
มาตรงนี้แล้ว แตกทนายแตก เหลือตรงนี้ตัวเดียวแล้ว
Enemy spotted!
ผมมองไม่ได้มันติดมันเหลือมันติดต้นไม้ตอนนี้แล้วเขาไปตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
Half of the teams are
แอบไปเขาแอบไป
Engaging the enemy. Enemy down. Reloading.
I got shot.
โอ้เหลืออีกตัวเดียวแล้ว เข้าตรงพี่เลย
เฮ้ยปีนทำไมวะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แป๊บนึง
The next revived flight arrives.
พี่ก๊อฟยิงฝั่งนู้นตายใช่ไหมเฮ้ยไม่ได้ยิงฮออยู่เหรอ
ใช่
ไม่พี่ยิงเองพี่ยิงเอง
ตกใจหมด
โอ้ยแม่งโดนรถชน รถ ชนห้าง
Changing mag.
The revived.
I'm hurt.
ก๊อฟ
ตอนเนี้ยผมตอนเนี้ยคนละ
Reloading.
ได้อยู่
ตอนเนี้ย
ก๊อฟได้อยู่นะก๊อฟคน
เฮ้ยกระตุกอะไรวะ
Enemy vehicle is nearly
คน
ไม่เป็นไรพี่ตรงนี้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 เพื่อนเขา
done for.
Dog
โอ้ไม่ได้
อยู่นี่
ว่ะ
Help them return to the base.
มีแง่งก๊อฟระวังมีแง่งบนด้วยนะ
Reloading. Cover me.
พี่ก๊อฟมาเล่นฝั่งนี้พี่ถ้าพี่เล่น
เดี๋ยวส
แต่หินแหลม
ฝั่ง
ิออกไม่ได้
ข้างหน้าระวังนะ มันมีหลายด้านก๊อฟตรงก๊อฟมันมีหลายด้าน
และที่นา
แบบ
Skill chip
เรศยิง
ก๊อฟต้องออกซ้าย
ready for upgrade.
นั้นนาเรศตายยัง
ออกขวาออกขวามีตัวก๊อฟ
ยัง
Friendly canine unit incoming.
ก๊อฟต้องออกซ้าย
Chip terminal is
นาเรศอยู่ไหนวะเล็งอ๋อ
เออกำลัง
almost ready.
อยู่ในนี้
ไปหา
เกาะนะเกาะนะบวกระวังล้มนะเกาะ
วิ่งไล่
Down to the last 5 teams.
เนี่ย แง่งกลมซ้ายๆอ่ะก๊อฟล้มไปหมดยัง
อืม
ผมละ
รถขับมาบอส
รถมาอีก
เอ้ยแง่งแหลมดิไม่ใช่แง่งกลมแง่ง แหลมอ่ะมันมีตัวแอบอยู่นะ
Get the dog tag.
Engaging the enemy.
ระวังนะอันนี้อยู่นี่นะอยู่หลังเนินนี้นะ
มีนั่นอยู่
Enemy down. Enemy eliminated.
Oh yeah.
แตก
เดี๋ยวก็ตายออกไปนอกวงอ่ะ
สโนเข้ามา
เอา มา
ไอ้ตัวไปนอกวงแล้วแหละ
Yep.
อยู่บนสองตัวอยู่บนสองตัว โอ้ยโดนหมากัด
ไม่บนเขาฝั่ง นู้นอีก
Changing mag.
เอาผมสองตัว
Your teammate has been killed.
ข้างหลังพี่ก๊อฟ ข้างหลังก่อน แอบยิงเมื่อกี้หลายทีแล้ว
อยู่หลังพี่หายอะพี่หายไม่เห็นนะเมื่อ
ข้างหลังข้างหลัง อุ้ยกระตุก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 
กี้พี่ขึ้นไปเห็นเขา แล้วแต่พี่หันหลังใส่เขา
Chip terminal
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นพี่หมุนกล้องเร็วไปหน่อย
หมดหมดหมด
พี่หันไปเจอเขาแล้ว
พี่หมุนกล้องเร็วไป
ดูพี่อยู่เมื่อกี้